สวัสดีครับผมวรุษนะครับจากเพจขายที่ดินสุพรรณบุรีหรือที่สวยสุพรรณบุรีนะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับตรงบริเวณถนนหมายเลข340นะครับก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ตัวเขตดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับผมตอนนี้นะครับบนถนน340เนี่ยมีการก่อสร้างนะครับแต่ว่าทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังสามารถที่จะเดินทางมาสุพรรณบุรีเนี่ยอย่างง่ายดายเหมือนเดิมนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าขอคอมเมนต์ไว้นิดนึงแล้วกันว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่า ถนนที่ก่อสร้างเนี่ยจะ ลดเหลือ1เลนนะครับเวลาเราวิ่งมาเนี่ย3เลนเหลือ1เลนเนี่ยทำให้การจราจรตรงนั้นเนี่ยติดขัดนะครับถ้าจำเป็นต้องผ่านจริงๆก็เสาร์อาทิตย์บวกเวลาไว้ประมาณสัก15นาทีแต่วันธรรมดาไม่มีปัญหาเลยนะครับสามารถที่จะขับมาได้เรื่อยๆเลย เอาละวันนี้นะครับผมมีที่ดินนะครับขนาด5ไร่1งาน44ตารางวาติดถนนลาดยาง น่าสนใจมากที่ดินแปลงนี้ผมได้ปรึกษากับพี่ตีเจ้าของที่นะครับเคยโทรมาปรึกษาครั้งหนึ่งแล้วแต่ครั้งนี้พี่ตีตัดสินใจอยากให้ผมรีวิวขายให้หน่อยแล้วก็เป็นที่ที่ดีด้วยนะครับก็คือตัวที่ดินเนี่ยอยู่เป็นเหมือน center เลยนะครับเราจะวิ่งไปโรงพยาบาลเราจะวิ่งไปตัวองค์อนุสรณ์ดอนเจดีย์ไปตลาด โลตัส CJ เซเว่นตลาดโรงเกลือ มันสามารถที่จะไปได้หมดเลย แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมาในตอนเริ่มต้นเนี่ยใช้เวลาเพียง15นาทีเท่านั้นเองไม่เกินนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวที่ดินเนี่ยอยู่ทางเข้าชุมชนเอาง่ายๆว่าผมใช้คำว่าทำเลค้าขายเลยก็ว่าได้ใครที่ มีความประสงค์ต้องการที่ดินนะครับประมาณ5ไร่ขึ้นไปนะครับหรือว่าที่ขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะนัดเข้ามาดูจับจองเป็นเจ้าของได้เลยที่ดินแปลงนี้ผมว่าทำเลดีมากๆเลยครับ ตรงสี่แยกทะเลบกอะครับมาถึงตัวที่ดินเนี่ยระยะทางแค่200เมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วคนในหมู่บ้านเนี่ยเวลาจะเข้าหมู่บ้านเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องมาใช้ทางเส้นทางนี้นะครับมันจะมีทางเข้าออกอยู่2เส้นทางเท่านั้นเอง ตัวที่ดินนะครับถมแล้วกว่าครึ่งนะครับคนที่จะทำกิจการนะครับจะมาเปิดร้านขายของชำเปิดร้าน รับเปลี่ยนยางอะไรพวกนี้ครับคือสามารถมาลงทุนได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ดินแปลงนี้ นะครับทำเลดีก็จริงราคารวมทั้งแปลงแล้วอาจจะสูงกว่าที่ท่านมีกำลัง แต่อย่าเพิ่งท้อแท้ไปนะครับผมมีทางออกให้แล้วครับ ตัวที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะต้องการว่าง่ายๆว่าชอบทำเลแล้วแต่ว่าท่านคนเดียวไม่ไหวนะครับลองโทรไปคุยกับพี่ตีดูนะครับไปแจ้งกับพี่ตีไว้เลยว่าท่านเองอยากได้เท่าไหร่ คนที่มีกำลังซื้อเป็นครอบครัวก็ยกแปลงได้เลยคนไม่มีกำลังแจ้งความจำนงไว้ เดี๋ยวเวลา ทุกคนมาแจ้งความจำนงไว้2คน3คน4คนเมื่อไหร่ที่จำนวนที่ต้องการลงตัว เรานัดกันมาคุยสามารถที่จะแบ่งแปลงได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางกว่า100 เมตรยังไม่พอนะครับ ในซอยเนี่ย ยังจะติดถนนซอยเนี่ย อีก100 กว่าเมตรเหมือนกันเรียกง่ายๆว่าที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง3ด้านเนี่ยติดถนนสาธารณะทั้งหมดเลย เอาให้ง่ายว่าผมคุยตอนนี้ผมแทรกภาพโดรนเข้าไปแล้วเนี่ย ทุกท่านอาจจะเห็นแล้วว่า บ้านเรือนตรงนั้นเยอะขนาดไหนนะครับ เอาล่ะไม่พูดเยอะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอเป็นกำลังใจ Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอดีๆให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับผมเผื่อว่าวันหนึ่งใครจะรู้ว่าเราเป็นลูกค้ากันส่วนใครที่อยากได้คลิปวิดีโอรีวิวดีๆอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อผมเพื่อที่จะไปรีวิวที่ดินของท่านได้นะครับสงกรานต์ที่ผ่านมาก็หวังใจว่าทุกๆท่านนะครับจะเดินทางไปหาครอบครัวและกลับมาทำงานอย่างปลอดภัยนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกหลังจากสงกรานต์ผมห่างหายไปนานนะครับมีที่ดินอีกหลายแปลงที่จะมานำเสนอในอนาคตนะครับตอนนี้ยุ่งจริงๆไม่มีเวลาทำให้ ไปชมที่ดินแปลงสวยแปลงนี้กันต่อเลยครับผมไป และตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ องค์อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับเป็นพระบรมรานุสรณ์นะครับสังเกตไหมครับว่า ตอนนี้นะครับเป็นเวลาใกล้ๆจะ3 โมงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ร้านอาหารอะไรต่างๆนี่เริ่มตั้งร้านเริ่มอะไรกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากๆเลยนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ผมมาทานประจำเลยอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ที่เราวนรถนะครับ แล้วก็จะมีร้านมาตั้งตอนเย็นๆอย่างเงี้ยครับชายสี่มีเกี๊ยวนะครับ มีเครปมีอะไรอย่างเงี้ยครับ เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ใช้คำว่าฝากท้องไว้ได้เลยนะครับ ซ้ายมือของเรานะครับ เวลาเราเดินทางมาจากกรุงเทพเราจะใช้ถนนหมายเลข 322 นะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปที่แปลงที่ดินนะครับ เราจะใช้ถนนหมายเลข 3264 ก็คือเส้นตรงหน้าอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ ตรงนี้นี่ผมคิดว่าผมอธิบายไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแต่ว่าขออนุญาตนะครับสำหรับใครที่บางคนที่เขามาเปิดดูคลิปใหม่ๆเนี่ย ผมก็อยากจะสื่อสารให้เขารู้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับจะมีเซเว่น CJ ตลาดสดนะครับมิสเตอร์ DIY มีร้านขายปูน ร้านขายวัสดุก่อสร้าง ร้านขายผักของชาวบ้านนะครับ ขายข้าวโพด ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อสักครู่นี่เองนะครับ ไก่ย่าง 5 ดาว เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เรียกง่ายๆว่าตรงวงเวียนช้างเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเรากำลังผ่านเนี่ยวงเวียนช้างเนี่ยโหมีร้านอาหาร ร้านข้าวต้มมีทุกอย่างนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตรงบริเวณนี้นะครับ ห่างจากตัวที่ดินเราไปนะฮะเพียง 10 กิโลเท่านั้นเอง ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 15 นาทีสำหรับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ ต้องการซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้ เพื่อที่ให้ท่านมาพักอาศัยในยามเกษียณเนี่ยหรือว่าท่านเกษียณแล้วเนี่ยเป็นห่วงเรื่องโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้มี support ให้นะครับ ตรงเมื่อกี้นะครับ อนุสรณ์ดอนเจดีย์เราก็มีโรงพยาบาลอยู่ในตัววงเวียนอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ จากที่ดินเราเดินทางมา 15 นาทีเท่านั้น หรือจะตรงไปโรงพยาบาลหนองยะไซก็ได้ ใช้เวลาเดินทางเท่ากันนะฮะระยะทาง 12 กิโล ไกลกว่าตรงนี้ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ปั๊มน้ำมันตรงนี้มีถึง 2 ปั๊มเลยนะครับ มีปั๊ม PT หลาย ๆ ท่านก็คงใช้บริการกันอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มปตท ผมพูดอย่างหนึ่งเลยนะครับ สังเกตถนนเนี่ยฮะถนนตรงนี้ดีมากๆเลย ตรงนี้ที่เราวิ่งอยู่เป็นถนน 6 เลนนะครับ ลาดยางอย่างดีเลย โอ้โห กรุงเทพอายครับ กรุงเทพบางจุดนี่ยังถนนเรียบไม่เท่าตรงนี้เลย แล้วก็ทางด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยครับ ก็จะเป็นปั๊มปตท ตรงปั๊มปตทเนี่ยก็จะมี KFC มี Amazon นะครับ แล้วก็บ้านของพี่ตีนะครับ เจ้าของที่ดินเนี่ยก็อยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มปตทนี่เอง อันนี้ทิ้งท้ายการเดินทางนะครับสำหรับใครที่มีรถ EV นะครับ ผมจะวนเข้าไปให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับปั๊มปตทดอนเจดีย์ของเราเนี่ยครับ ตอนนี้มีที่ชาร์จรถ EV แล้วนะครับ หมายความว่ายังไงนี่ด้านหน้าเราเลยที่ผมกำลังจะขับรถไปจอดนะครับ ด้านหน้าเราเนี่ยมีที่ชาร์จ 120 กิโลวัตต์นะครับของตัว PTT Station นะครับใครใช้รถไฟฟ้าซื้อที่ดินแปลงนี้ได้เลยครับตรงนี้กับตัวที่ดินเราห่างกันแค่ประมาณไม่ถึง 10 โลแล้วน่าจะประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วในปั๊มนะครับยังมีนะครับอย่างที่บอกร้านขายกางเกงยีนแม็กอเมซอนนะครับร้าน KFC 7 ตรงบริเวณนี้ครับใครที่ต้องการที่จะมาใช้ชีวิตเนี่ย เอาไว้ง่ายว่าไม่ทิ้งความสบายยังมีส่วนของความสบายอยู่ แล้วก็มาที่ปั๊มซื้ออาหารซื้ออะไรไปองค์ดอนโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยโอเคครับการเดินทางอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะแวะเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าแปลงที่ดินครับผมไป
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตทวนนะครับตัวที่ดินของเรานะครับอยู่ใกล้กับแยกทะเลบกนะครับเป็นสี่แยกนะครับอยู่ที่ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมว่าที่ดินแปลงนี้มันดียังไง <laughs> มันเจ๋งยังไงซึ่งผมพูดเลยครับว่าตรงนี้มันคือ center เลยนะครับมันคืออยู่ใน การเหมือนคล้ายๆกับกลางแหล่งที่จะไปสู่ที่อื่นๆนะครับจะต้องผ่านตรงนี้เลยอ่ะที่ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องไปชมรีวิวกันได้เลยครับผมไป โอเค ด้านหน้าที่ผมชี้นิ้วมือนะครับผม นะครับตรงนี้เราจะเห็นเป็นสี่แยกไฟแดง อันนี้เราจะเรียกว่าสี่แยกไฟแดงทะเลบกนะครับ ตรงไปเนี่ยเราจะไปหนองยะไซได้นะครับเลี้ยวซ้ายเราจะออกถนนหมายเลข333ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะกลับไปที่ตัวองค์ดอนเจดีย์นะครับถนนเส้นที่เรายืนอยู่นะครับจะเป็นถนนหมายเลข3015ซึ่งตรงนี้ข้อดีก็คือมีรถตู้สาย69จากกรุงเทพผ่านตัวที่ดินเลยนะครับผมนี่ ฝั่งตรงข้ามนี้นะครับจะเป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็ นี่เลย ตัวที่ดินเรานะครับนี่จะเริ่มตั้งแต่ปากซอยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวตรงนี้นะครับแต่ขอให้ดูด้านหน้าตัวที่ดินก่อนเพราะว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฮไลท์เลยนะครับตรงไปเนี่ยจะเป็นวัดตีนะครับวัดตีเนี่ยคือหลวงพ่อไก่ใครที่รู้จักหลวงพ่อไก่สุพรรณบุรีเนี่ย ก็จะรู้ว่าวัดตีเนี่ยดังขนาดไหนนะครับตรงนี้เนี่ยห่างจากวัดตีประมาณ 2-3 กิโลเท่านั้นเองนะครับใครที่จะมาที่ดินแปลงนี้ก็จะผ่านในส่วนของวัดตีนะครับ ตัวที่ดินนะครับเรามีด้านหน้าเนี่ยครับติดถนนลาดยางหมายเลข 3015 เนี่ย ยาวถึง100 เมตรเลยนะครับผมถือว่ายาวมากๆเลยนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ย ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่เยอะเลยนะครับหลายต้นเลยแต่ว่าต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่าต้นไม้ในเขตทางหลวงเนี่ยไม่ใช่ต้นไม้ของเรานะครับเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับเอาเก้าอี้มาวางเอาอะไรมาวางทำร่มเงานะครับนั่งเล่นนั่งอะไรได้ ผมมาเริ่มตรงขอบของที่ดินก่อนนะครับ โอ้โห หาจังหวะนะฮะไม่ให้รถเยอะยังไงก็รถเยอะนะฮะตรงนี้รถวิ่งผ่านตลอดเลยเอาละ ตัวเขตที่ดินนะครับ ตัวถนนหลวงเนี่ยจะวิ่งเข้ามาเลยเสาไฟฟ้ามาอยู่ที่หมุด นี่ครับ เห็นเสาปูนไหมครับ ตัวหมุดที่ดินเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็คือชนกับเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ตรงหมุด ปูนตรงนี้นะครับแล้วท่านสังเกตไหมครับว่า บริเวณทางด้านหน้าเนี่ย จะเป็นเสาไฟฟ้าซึ่ง เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ นี่เอาข้อดีข้อแรกก่อนเลยครับเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเป็นไฟ3เฟสหมายความว่าสำหรับท่านที่ได้ที่ดินผืนนี้ไปนะครับแล้วก็ทำอะไรที่มันต้องใช้ไฟเยอะๆนะครับก็สามารถที่จะดึงไฟ3เฟสตรงนี้อยู่หน้าแปลงเข้ามาได้เลย หลายๆท่านนะครับที่พอจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟก็จะรู้นะครับว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการใช้ไฟ3เฟสเนี่ยแต่ว่าอย่างด้านหลังเนี่ยเราเป็นไฟแรงต่ำนะครับผ่านด้านหลังเนี่ย เราก็จะต้องเดินไฟ3เฟสเข้าไปซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเลยแต่ตรงนี้ของเราอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ ตัวแปลงที่ดินนะครับจะแบ่งเป็น2 section นะครับ section แรกเนี่ยก็คือส่วนที่ผมยืนเนี่ยจะเป็นที่ดินที่ถมแล้วนะครับตรงนี้เราถมสูงครึ่งหน้าเนี่ย เกือบจะ เท่ากับถนนลาดยางเลยต่ำกว่าถนนลาดยางเล็กน้อยนะครับแล้วก็วันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยครับผมเราอยู่ในช่วง หลังสงกรานต์แล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือนี่ครับผม <laughs> ต้นคูนต้นอะไรพวกนี้ออกดอกกันนะครับเหลืองอร่ามสวยมากนะครับก็เป็นพืชประจำถิ่นนะครับอ่ะต่อมา ข้อดีคือไฟผ่านด้านหน้าอยู่แล้วเราติดถนนลาดยาง แต่ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ เห็นสายไฟที่อยู่ใต้เสาไฟนี่ไหมครับ มันจะมีสาย fiber optic ด้วยหมายความว่าไง หมายความว่าตรงบริเวณนี้ก็คือสามารถใช้อินเทอร์เน็ตแบบสาย fiber optic ได้เลยใครที่มาสร้างบ้านมาทำธุรกิจที่มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับต้องการความเร็วสูงๆหรือความเสถียรเนี่ยตรงนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สิ่งต่อมาครับผมเดินมาด้วยคุยไปด้วยนะ เห็นเสาสองต้นข้างหน้านี้ไหมครับ อันนี้เป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์ ข้อดีข้อหนึ่งคืออะไร ตรงนี้นะครับถนนที่เลียบของเราไปเนี่ยครับด้านนี้มีความยาวอยู่150 เมตร ตรงนี้ เข้าไปเนี่ย จะเป็นหมู่บ้านมีบ้านอยู่ประมาณ100ถึง200หลังคาเรือนเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเขาถึงมาตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์ แปลว่า เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีมีอะไรบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์ตรงนี้ค่อนข้างจะหมดกังวลได้เลยนะครับเสา2ต้นเนี่ยน่าจะเป็นคนละยี่ห้อกันฉะนั้นเนี่ยหลักๆในเมืองไทยเรามียี่ห้อสำคัญสำคัญอยู่แค่2ยี่ห้อนะเป็นที่รู้กัน อีกยี่ห้อหนึ่งโดนเทคโอเวอร์ไปแล้ว แปลว่าตรงนี้ครับไม่ว่าเราจะใช้สัญญาณโทรศัพท์ยี่ห้อไหนมันก็โอเคไปหมดเลยอ่ะ อันนี้คือข้อดีต่อมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ ผมเดินลัดมานะตรงนี้ก็คือจะไปออกถนน3015หน้าปากซอยของเราเนี่ยแหละที่ดินเราคืออยู่บริเวณนี้ ถนนในซอยเนี่ยผมให้ดูนะฮะ ความกว้างเนี่ยผมตีเล่นๆนะครับ น่าจะขั้นต่ำเนี่ยที่6เมตรนะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยผมทำที่ดินมาจนค่อนข้างจะมีความรู้แล้วล่ะว่า มันจะต้องเผื่อขอบทางไว้ฉะนั้นเนี่ยถนนเส้นนี้อาจจะกว้างถึง8เมตรเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเฉพาะ6เมตรเนี่ยรถกระบะ2คันเนี่ยก็สวนก็ได้สบายๆแล้วถ้า8เมตรนี่คือสบายใหญ่เลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ดูนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมรีวิวเนี่ยเรามีด้านหน้าติดถนนลาดยาง3015เนี่ยอยู่ที่100เมตรใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ย เราติดถนนซอยซึ่งเป็นถนนหินคุกเนี่ยยาวไปจนถึงท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่150เมตรเลยนะครับเป็นไงครับ และที่สำคัญให้ดูครับ ซ้ายมือผมเห็นไหมครับ ปัจจุบันนี้เรามีไฟโซลาร์เซลล์ส่องด้านข้างที่ดินเนี่ยยาวตลอดแนวไปจนถึงด้านท้ายเลยนะครับ อ้าว แล้วมันดียังไงล่ะ แน่นอนครับถ้าเรามองด้วยผิวเผินเลยมันก็คือ ก็มีไฟส่องสว่างแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับที่ผมจะ present ก็คือว่า เจ้าตัวเสาไฟเนี่ยครับ มันบ่งบอกว่า ทางอบต.เนี่ยได้ของบทำถนนเส้นนี้แล้วนะครับผมคาดว่าไม่น่าจะเกิน2ปีนะครับ ถนนเส้นนี้ ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นถนนคอนกรีตแปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนี้ไปช่วงเวลานี้ใช่ไหมครับเราได้ด้านหน้า100เมตรเนี่ยติดถนนลาดยาง แล้วเราได้ด้านข้างเนี่ยที่ติดถนนคอนกรีตเนี่ยซึ่งถนนคอนกรีตเนี่ยถ้าทำเนี่ย แน่นอนครับขั้นต่ำที่เทศบาลทำเนี่ยจะต้องประมาณ200เมตรซึ่งที่ดินเรายาว150เมตรแปลว่ามันต้องเลยเข้าไปถึงด้านในฉะนั้นเนี่ยด้านข้างที่ดินเราทั้งหมดเลยก็จะได้เป็นถนนคอนกรีตในอนาคตอย่างแน่นอนครับผม ผมพามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ทางด้านครึ่งหน้าเนี่ยครับ ไปจนติดถนนลาดยางเนี่ย ท่านเจ้าของเดิมเนี่ย ได้ทำการถมไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถมสูงด้วยนะครับ เมตรเศษๆให้ดูจากกล้องที่ผมถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยคือพื้นเดิมนะครับใช้คำว่าพื้นเดิมเนี่ยอย่าตกใจนะครับ หมายความว่า ตรงบริเวณย่านเนี่ยครับโดยปกติอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าที่ท่านเจ้าของเดิมถมไว้เนี่ยก็คือคิดว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยหลายปีมาแล้วเนี่ยอยากจะทำกิจการแต่ว่าไม่ได้ทำนะครับก็ถมทิ้งไว้เฉยๆ เรามาซื้อต่อตรงนี้เราก็ได้อานิสงส์เลยนะครับตรงนี้ผมคะเนนะครับคะเนจากสายตาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ2ไร่ถึง3ไร่ได้เลยนะครับกว่าๆคราวนี้ ปริมาณพื้นที่ขนาดนี้โอ้โหผมพูดเลยครับว่าเราจะสร้างบ้านสร้างโกดังทำอะไรเนี่ยนะครับสามารถทำได้เลยมันใหญ่พออยู่แล้วด้านหลังที่เหลือเนี่ยเราก็จะมาปรับปรุงเป็นโคกหนองนาทำที่อยู่อาศัยหรือว่าจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็คือสามารถทำได้เลยนะครับ โอเค อ่ะเรามาดูต่ออันนี้ผมจะเดินไปถึงทางด้านหลังเลยนะครับจะได้เป็นการรีวิวที่ละเอียดทั้งหมดนะครับอ่ะด้านหลังเนี่ยครับเราก็จะเห็นอันนี้จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ก็ ง่ายๆว่าเรียงรายยาวไปเลยเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนแล้วก็ทางขวามือนะครับ อันนี้ก็จะติดกับเพื่อนบ้านเหมือนกันแปลว่าอะไรแปลว่าทางด้านหลังนะครับด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ฝั่งตรงข้ามของที่ดินแปลงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ตรงแยกทะเลบกเนี่ยครับอันนั้นก็จะมีทั้งโรงเรียนทั้งวัดนะครับห่างเราไปแค่200 เมตรเท่านั้นเอง นี่เลยที่ผมบอก เห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งไหมครับ ถนนทางด้านซ้ายมือทั้งหมดเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยยาวไปเนี่ย อันนี้คือบ้านคนหมดเลยนะครับไม่มีที่ว่างเลย เป็นบ้านคนล้วนๆเลยเนี่ยครับ จากการคาดคะเนของผมนะด้วยสายตานะเพราะว่าเมื่อกี้ขับเข้าไปแล้วเนี่ยข้างในซอยเนี่ยก็จะเป็นชุมชนเลยครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นบ้านเลี้ยวซ้ายเข้าไปจะเป็นบ้าน ตัวที่ดินเนี่ยครับมีขนาด5ไร่1งาน44ตารางวานะครับ ผมบอกราคาก่อนดีกว่าจะได้เกริ่นไปถูกนะว่าจะไปเกริ่นถึงตรงไหนต่อนะครับ อ่ะเรามาทวนใหม่นะครับจำนวนที่ดินเนี่ยอยู่ที่5ไร่1งาน44ตารางวาราคาขายนะครับอยู่ที่ไร่ละ 650,000 รวมกันทั้งแปลงเนี่ยอยู่ที่ 3,480,000 บาท หลายท่านอาจจะมองว่าโอ้โห ราคาต่อไร่เนี่ยมันอาจจะไม่สูงมาก แต่พอมารวม5ไร่แล้วเนี่ย มันตั้งเกือบ3 ล้าน 5อันนี้ผมขออนุญาต ชี้แจงนิดนึงนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นทางเลือกนะครับตัวที่ดินนะครับข้อดีของเขาเนี่ยก็คือว่าเขามีถนน3ด้านเลยนะครับด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับแปลว่าอะไร ถ้าสมมติท่านเป็นครอบครัวใหญ่นะครับเอาพี่เอาน้องมาแบ่งมาหารกันนะครับสามารถที่จะแบ่งที่ได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันติดถนนรอบด้านเลยใช้คำนี้ก็ได้นะครับทั้ง3ด้านเนี่ยติดถนนหมดเลยและเป็นถนนเมนเส้นใหญ่ด้วยฉะนั้นเนี่ยการแบ่งเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ ในกรณีนะครับที่โอ้โห เราไม่มีพี่น้องหรือมีแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากซื้อกับเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์พี่ตีนะครับ เจ้าของที่ไว้ ท่านสามารถที่จะโทรหาพี่ตีนะครับ แจ้งความประสงค์ว่า ท่านเนี่ยอยากได้ที่ดินจำนวนกี่ไร่ พี่ตีท่านก็จะโน้ตไว้ว่าเฮ้ยต้องการประมาณนี้นะ แล้วถ้ารวมแล้วเนี่ย มีครบหรือว่าตกลงกันได้กับท่านอื่นเนี่ยที่เขาอยากได้ที่เหมือนกันเนี่ย ก็สามารถที่จะมาใส่ชื่อร่วมแล้วก็แบ่งโฉนดกันตอนหลังได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยเป็นธุระจัดการให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เอาละครับ ก่อนจะจากกันนะครับ เดี๋ยวผม พามาดูนิดนึงลืมแจ้งทาง ทุกท่านที่ติดตามช่องผมไปนะครับ <coughs> ตัวพี่ตีเนี่ยเขาถมที่ดินเนี่ย มาจนถึงชนถนนหลวงเลย ซึ่งแกยอมลงทุนนะครับที่จะ เสียดินไปฟรีๆเพราะว่าอย่างที่บอกครับ เวลาเราถมชนกับถนนหลวงแล้วเนี่ยดินที่เราถมไปแล้วเนี่ยก็ถือว่ากลายเป็นของหลวงไปเลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะขุดเอามาคืนได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยข้อดีคืออะไร เราก็คือสามารถเลี้ยวจากถนนลาดยางเนี่ยเข้ามาตัวที่ดินของเราได้เลยนะครับ ใกล้ๆเลยนะแล้วก็ตรงบริเวณนี้ เราไม่สามารถล้อมรั้วปิดได้นะ เพราะมันไม่ใช่ที่ดินของเรา แต่ว่าหลังแนวเขตที่เป็นที่ดินของเราเนี่ย ตรงนี้มันมี ที่เหลือเยอะ เราสามารถที่จะมาจอดรถ เอาเก้าอี้ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เอามาตั้งเอามาวาง นะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้พื้นที่ เกินไปโดยปริยายเลยใช้คำนี้ดีกว่า แต่ว่าเวลาหลวงท่านขยายถนนอะไรเงี้ย เราต้องทำใจนะว่าตรงนี้เราต้องเอากลับเข้าที่เรานะ ผมถึงเน้นย้ำว่าเราไม่สามารถที่จะล้อมรั้วได้นะครับ เราจะล้อมรั้วได้เฉพาะในเขตของเรา ก็คือตรงบริเวณหลังจากเสาไฟฟ้าต้นนี้ไปนะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถโทรตรงหาพี่ตีได้เลยนะครับ ให้ดูความเจ๋งอีกทีหนึ่งเนี่ย200 เมตร มีรถตู้ผ่าน แล้วก็ สามารถนั่งรถจากกรุงเทพมาลงได้เลย ไปเซเว่น CJ โรงพยาบาล ออกถนน 333 ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ มาจากกรุงเทพนะครับ ถึงหน้าตัวที่ดินเนี่ยใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 45 นาที นะครับ นะ บวกลบอยู่ราวๆนี้นะครับ ใครที่อยู่ดอนเมืองไกลหน่อยก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นนะครับ ผมอยู่ตลิ่งชันก็ 1 ชั่วโมง 45 นาทีก็สามารถที่จะมาถึงแปลงที่ดินแล้ว จากไปด้วยวิว 360 องศานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข หลังจากวันปีใหม่ไทยสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในปีนี้ เช่นเดียวกับผมเหมือนกัน จากกันไปด้วยวิว 360 องศา สวัสดีครับ